สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้สิพามาไอแยกกระถางว่านหางจระเข้เนาะค่ะ เพิ่นใหญ่แห้งเลยสิมาแยกกระถางให้เพราะว่าตอนนี้กระถางมันน้อยแล้วจ้ะอันต้นมันใหญ่เกินสิแยกออกใส่เป็นสามกระถางเนาะจ้ะเนาะกระถางเขาก็เตรียมไว้แล้วจ้ะกระถางเตรียมไว้แล้วเอ่ออันนี้ก็เตรียมไว้แล้วจ้ะเดี๋ยวสิมาเอาออกจากกระถางเนาะค่ะถ้าเบิ่งมันสิมันสิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิเอาออกได้วะนี่เป็นหยังคือมันใหญ่แท้จั่งใดล่ะเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยมาลุ้นกันเด้ออย่าสะหักเด้อพ่อแม่พี่น้องอย่าสะหักเด้อต้นไม้เอ้ยเดี๋ยวเด้อจ้ะเฮ็ดจั่งใดล่ะสิบ่หักเอาต้นน้อยๆมันถิ่มซะจากกระถางออกจากกระถางอึบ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 ออกมาแล้วจ้าเออเออจ้ะพี่น้องจ๋าแยกไปแล้วเนาะค่ะเนาะหลังจากที่เฮาแยกแยกต้นเพิ่นออกไปแล้วอันนี้ก็ต้นนี้ก็ปักไว้แล้วจ้ะต้นนี้ก็บ่ทันได้เติมดินอันนี้กระถางกระถางที่สามเนาะจ้ะเนาะกระถางที่สามหากระถางมันกระถางใหญ่บ่เหมาะสมก็เลยเอาอันนี้มาเนาะจ้ะเนาะเอาอันนี้เบิ่งเบิ่งต้นเพิ่นจ้ะพี่น้องเบิ่งต้นเพิ่นใหญ่แฮงอืมเฮ็ดจั่งใดล่ะเอาอันนี้ลงออกก่อนเอาดินออกก่อนเอาดินใส่หลายโพดจ้ะเอาลงบ่ได้อืออู้ตายแล้วใหญ่แท้เอาเด้อ
เอาลงแล้วก็เอาดินใส่ใหม่จ้ะพี่น้องเอาไว้มันมีแต่ต้นใหญ่ๆโพดมันอยู่กระถางเดียวบ่ไหวเอาใบออกก่อนจ้ะพี่น้องเอ้ยหลายแฮงมันหนักเนาะ
ช่วงที่แยกช่วงที่แยกเพิ่นออกมาก็ต้องเอาไม้อันเสียบไว้ก่อนจ้ะพี่น้องเอ้ยมันหนักเฮาปลูกเพิ่นใหม่เนาะบักปลูกเพิ่นใหม่ก็เสียบเพิ่นไว้ซะก่อนหนักเอาไม้เสียบให้เพิ่นยืนได้ก่อนจ้ะแล้วค่อยสิเอาดินมาใส่ให้เต็มถมไว้ให้แน่นเอาเอาเอาอยู่บ่พี่น้องเอ้ยอยู่บ่อยู่บ่บ่อยู่เสียบอีกไม้หนึ่งจ้ะใบเพิ่นหลาย กระถางเขาบ่พอก็ไปลักเอากระถางอันจากบีทรูทมาเนาะค่ะบีทรูทเขาปลูกไว้ นี่ค่ะบีทรูทก็ปลูกไว้ก็ อยากได้กระถางก็เลยไป เอาลักกระถางจากบีทรูทมานะคะนะบีทรูทเขาก็ได้หัวแบบนี้จ้ะ ปลูกเองคือกันจ้าพี่น้อง นี่จ้ะ บีทรูทปลูกเองจ้ะพี่น้อง มื้อนี้อันยิงปืนนัดเดียวก็อาจจะได้นกหลายตัวนะจักหน่อยแล้วจ้ะ เพราะที่แรกว่าสิเอากระถางหน่อยมาใส่มันใส่บ่ได้เลยไป อัน เอากระถางบีทรูทมาใส่แทนจ้ะ เดี๋ยวเติมดินเนาะจ้ะเนาะเติมดินให้เพื่อนเต็มกระถาง เอาดินมาเติม เติมให้เต็มแล้วอัดให้แน่นแล้วจ้ะ เสียงเครื่องบินก็มาจ้ะพี่น้องเอ้ย เอาสองต้นเสร็จไปแล้วจ้ะอันนี้ต้น กระถาง อันนี้กระถางอันนั้นเพิ่น สิเอาใส่ดินไปจ้า อันน้อยอันน้อยๆนี่ก็ มันหลายเกินก็เอาออกจ้ะพี่น้องเอ้ย เอาออกไปเลย เอาไว้ หลายโพด หลายโพดมันก็แย่งอาหารกันจ้ะ เอาออกจ้ะพี่น้องเอาออกไปเลย แหนงตัวนี้ก็เอาออกไปปลูกไว้ได้จ้ะ ไว้หลายโพดพอดี แย่งอาหารกันจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องว่านหางจระเข้ที่เฮาหักออกจากต้นมันเนาะ เฮาก็เอาปลูกต่อได้จ้ะ อีกหน่อยหนึ่งต้นหน่อยหนึ่งจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องแยกกระถางกันแล้วแล้วจ้ะพี่น้องอันนี้อันเป็นผลพลอยได้เนาะค่ะตอนเพิ่นหักจากต้นก็เอามาเสียบไว้เสียบไว้เพิ่นก็ ติดจ้ะพี่น้องก็เลยเอามาแยกออกจากกระถางอัน อะโลเวราก็เลย ว่านหางจระเข้เฮาก็เลย ได้หลายกระถางเลยจ้ะ อันนี้กระถางได้จะออกจากกระถางเดียวได้สามกระถางจ้า เอาหดน้ำเพิ่นจักหน่อยเนาะค่ะเนาะอันแยกแล้วก็หดน้ำเพิ่นไว้จักหน่อย ได้กระถางได้กระถางหน่อยน้ำจ้ะ จากกระถางเดียวได้เป็นห้ากระถางเลยพี่น้องเอ้ย ค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็สิลาพี่ลาน้องไปตรงนี้เด้อค่ะเด้อ อ่าผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดเป็นกำลังใจให้ Dang England เด้อค่ะ มื้อนี้ก็ผู้ใดเข้ามาก็อ่าขอให้ทุกคนนะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวง ขอบคุณหลายๆจากใจ Dang England นะคะมื้อนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ